สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ Hermit นะคะ สี่เหรียญ Kings of Wands เจ็ดดาบนะคะ หนึ่งเหรียญ Lover Page of Cups แปดดาบ Judgment แล้วก็เป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ เดี๋ยวขอปิดท้ายอีกหนึ่งใบ เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ Healing เป็นเดือนที่ชาวราศีมีน ดูจะใส่ใจเรื่องของสุขภาพร่างกายมากขึ้นนะคะ อาจจะหันมาออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ภายนอกให้ดูดีขึ้นก็ได้นะ ยิ่งถ้าใครทำงานที่แบบว่าต้องพบเจอผู้คนมากมายนะ เรื่องอารูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ บางคนอาจจะ พิถีพิถันนะในเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสารต่างๆนะคะ ก็อยากจะเหมือนทำให้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ก็ได้นะ เพื่อพัฒนาตัวเอง สนใจเรื่องใด มันไม่แค่สนใจอย่างเดียว คุณก็อยากจะทำเป็นด้วย อยากจะเติบโตก้าวหน้านะในงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะ ก็เป็นเดือนที่คุณ อยากจะพัฒนาตัวเอง มองการไกล วางแผนชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะะบางคนอาจจะเรียนจบแล้วทำงานแล้วก็อยากจะเรียนเสริมเรียนเพิ่ม เพื่อนำสิ่งที่เรียนรู้นั้นมาต่อยอดในการทำงาน มาต่อยอดในการทำธุรกิจก็ได้ อาจจะเป็นเดือนที่คุณได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ ค้นพบพรสวรรค์ที่มันเกิดขึ้นจากการ ลงมือทำหรือจากการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นก็ได้หรือคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นพลังบวกเข้ามาคอยแนะนำให้ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะทำให้คุณสามารถที่จะ ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้หรืออาจจะเข้ามาเพื่อจุดประกายนะทำให้คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการ สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณก็ได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนจะได้เจอทางสว่างของชีวิตเจอสิ่งที่ใช่เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษานะก็เป็นเดือนที่จะค่อนข้างเรียนดี เรียนรู้นะคะในวิชาใหม่ๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีหรือสอบได้สอบผ่านได้เรียนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้คิดได้ไต่ตองในสิ่งที่ผ่านมานะคะก็มีบางอย่างที่อยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้น มีบางอย่างที่ คุณอยากจะทำนะอยากจะเริ่มลงมือทำก็ได้นะคะก็เป็นการได้คิดทบทวนเพื่อปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะก็เป็นสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของเงินด้วยเรื่องของรายได้นะที่คุณปรารถนานะคะยิ่งถ้าใครอาจจะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายเป็นพ่อค้าแม่ค้านะเป็นเซลล์นายหน้านะช่วงนี้ก็จะขายดิบขายดีมีกำไรถ้าขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์นะช่วงนี้นี่ออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆปังๆกันเลยนะคะหรือถ้าเป็นการสร้างตัวตนก็จะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับในศักยภาพในความสามารถของคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยเป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของหน้าที่การทำงานนะคะทำงานเก่ง จนได้รับคำชมอาจจะได้รับโอกาสดีๆในการแสดงความรู้ความสามารถก็ได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าในสายงานที่คุณทำอยู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของงานใหม่ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็จะได้เจองานที่เหมาะสมกับความสามารถของคุณอาจจะเป็นเพื่อนๆนะคะที่ช่วยหางานให้กับเราก็ได้นะเราก็ต้องแบบไป ขอให้เพื่อนนะช่วยๆหน่อยก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะที่มันจะเข้ามาในชีวิตด้วยซึ่งโอกาสใหม่นั้นจะทำให้คุณมีเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะเมื่อมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาก็ขอให้น้อมรับในทุกๆโอกาสอย่ามองข้ามในโอกาสเล็กๆเพราะอาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้านะคะแต่มีสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนก็คืออย่าเชื่อใจใครง่ายเกินไป เป็นเดือนที่เราอาจจะต้องพบเจอผู้คนมากมาย มันก็มีคนหลากหลายนะคะ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไป เราก็ต้องพยายามสแกนคนให้ดี อ่า อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของผลงานที่เราทำไว้นะคะ ก็ระวังอาจจะมีคนมาหวังผลประโยชน์ เอาเป็นแบบไปเคลมเป็นผลงานของเขานะ ซึ่งเราก็ต้องดูแลรักษาสิ่งที่เป็นของเราให้ดีนะ ก็จดลิขสิทธิ์นะ เป็นชื่อของเราไว้เพื่อป้องกันการเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเรานะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือน อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่เราระมัดระวังตัวไว้นะ มันก็ไม่เสียหายนะคะ เงินของเราผลประโยชน์ของเราเนี่ยอย่าให้ใครนะมาเอาของเราไปได้นะคะ แล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วย อาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เราถูกใจ หรืออาจจะมีคนที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ขอเราเป็นแฟนมาบอกรักกับตัวคุณก็ได้นะคะ ก็เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุย มีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆนะ มีไพ่ Lover แล้วก็ไพ่ Page of Cups ซึ่งไพ่สองใบนี้มันก็โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีมากขึ้น ใครที่เพิ่งอกหักเสียใจมาหมาดๆนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะ โสดไม่นานก็จะมีคนเข้ามาอีกเพียบเลยนะคะนะก็ ดูคนให้ดีๆด้วย ยิ่งถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยนะก็ระวังอาจจะมีพวกมิจฉาชีพปะปนกันมา ก็มีสติกับเรื่องของความรักให้มากๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ เป็นคู่รักที่ต่างเติมเต็ม ซึ่งกันและกันดีมากๆ คอยช่วยเหลือกัน ส่งเสริมกัน ทำอะไรก็มักจะอยู่เคียงข้างกันเสมอนะ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีอนาคตที่ดูสดใสนะดีมากๆ อาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างเข้ามากระทบความสัมพันธ์อยู่บ้าง ก็อย่าได้หวั่นไหว อย่าหูเบา ได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ฟังหูไว้หู อาจจะมีใครที่แบบเข้ามาปลุกปั่นนะ ความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ ก็ขอให้เชื่อมั่นต่อกันนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนได้นะคะ จับมือกันไว้นะให้แน่นๆ ก็จะสามารถรักกันยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ และหากคุณเจอเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะ รวมถึงเรื่องแย่ๆ คนแย่ๆ สังคม toxic ต่างๆนะคะ ก็พยายามมีสติใจเย็นๆ ถ้าเรามีสติเนี่ยมันก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ผ่านพ้น จากความยากลำบากต่างๆไปได้นะคะ มองว่ามันก็เป็นบททดสอบแหละที่เราจะต้องเจอ ซึ่งเมื่อเราผ่านไปได้ จะทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ขอให้คุณมีความอดทน อย่าได้หนีปัญหา หนียังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ สู้เผชิญหน้ากับปัญหาไปเลย เคลียร์ให้มันจบไป อาจจะไม่ได้ยาก หรือดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ อาจจะง่ายนิดเดียว เราอาจจะคิดเยอะคิดมากไปหน่อยก็ได้นะคะ ก็เลยเหมือนยังสับสนนะ ยังรนยังยังกลัวอยู่ แต่พอลองแก้ไขนะ มันก็สามารถผ่านพ้นไปอย่างง่ายดายนะคะ และมีไพ่ Judgment คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย อาจจะเป็นความสำเร็จของการทำงาน ได้รับการติดต่อจากคนไกล คนที่คุณปรารถนาอยากเจอก็จะได้เจอนะคะ หรืออาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการเงินก็ได้ หวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะ เหมือนเราไปดีลงาน ไป present งานอะไรไว้ ก็จะได้รับการติดต่อกลับมาก็ได้นะ ก็จะทำให้คุณได้รับข่าวดี ทำให้คุณใจฟู ทำให้คุณมีพลังใจที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ ก็ขอให้คุณจงมีความหวังกับชีวิตเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอเจอเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามนะคะ และเมื่อเราผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีไปได้ มันก็จะมีข่าวดี มีเรื่องดีๆเข้ามาแทนที่อยู่เสมอนะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้านะคะ ความสำเร็จที่คุณรอคอยนะกำลังจะบังเกิดขึ้นแล้วนะคะ รวมถึงจะได้รับชัยชนะจากการแข่งขัน จากการต่อสู้ฝ่าฟัน หรืออาจจะเป็นช่วงของการประเมินผลงานต่างๆก็ได้ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการถูกประเมินให้ปรับตำแหน่งนะคะ ก็มีเกณฑ์นะที่จะได้ถูกพิจารณานะได้ตำแหน่งอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ หรืออาจจะช่วงเป็นช่วงของการทดลองงานนะคะนะก็ขอให้มีความขยันหมั่นเพียร เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ก็จะสามารถผ่านโปรได้ทำงานอย่างที่ตั้งใจเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจา พูดอะไรไปก็ได้เงิน ได้รับความสำเร็จ ได้รับความเมตตาเอ็นดู แต่เราก็ต้องพูดในทางที่ดีด้วยนะคะ อย่าไปพูดโกหก พูดให้ร้ายคนอื่น เพราะถ้าเราพูดไม่ดีเนี่ย มันจะลดทอนเสน่ห์ในตัวเราให้ลดลงได้ แล้วก็ ควรที่จะสื่อสารอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมา แล้วก็มีความถูกต้อง จะทำให้คุณเป็นที่ชื่นชมนะ ชื่นชอบ แล้วคำพูดของเราก็จะดูมีพลัง ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยนะคะนะ แล้วก็ขอให้ ชาวราศีมีนดูแลนะใส่ใจสุขภาพร่างกายด้วยนะคะอ่ะโอเคแต่ว่าคุณอาจจะกลับมาดูแลใส่ใจสุขภาพมากขึ้นแต่บางคนอาจจะละเลยการดูแลใส่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพนะคะก็ขอเตือนด้วยเพราะว่าบางทีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้โดยเฉพาะนะคะบางคนที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะภูมิต่ำโรคภัยไข้เจ็บมันก็อาจจะเข้ามาได้นะคะมันจะไม่สบายเอาง่ายๆนะก็พยายามพักผ่อนบ้างนะคะถ้าเครียดกับการทำงานมากเกินก็ไปผ่อนคลายไปเที่ยวบ้างไปหาความสุขบ้างจะได้กลับมามีจิตใจที่กระชุ่มกระชวยแล้วก็พร้อมลุยงานใหม่นะจะได้ไม่หมดพลังหมดไฟในการทำงานด้วยนะคะก็ต้องไปชาร์จพลังชีวิตบ้างนะก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญได้รับข่าวดีที่รอคอยมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ